ความคืบหน้าเกี่ยวกับในส่วนของเรื่องคดีของลุงล่าสุดนะคะในส่วนที่พี่รับผิดชอบตรงนี้เนี่ยแต่ละคดีมีความคืบหน้าไปยังไงบ้าง
ก็คือโดยหลักก็คงอยากจะรู้เรื่องที่วันปตส
ปตสค่ะ
คือปตสเนี่ยทุกคนก็คงทราบดีว่าลุงไปตามนัด
ค่ะ
ที่ทางตำรวจเขานัดไป ก็คือมีการเห็นว่ามีการถ่ายโอนคดีไปที่นู่น ก็คือพูดง่ายๆคือไปเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน เราเป็นผู้ต้องหาเราก็ไปแสดงตน นะครับส่วนช่างพง นะครับเป็นผู้ต้องหารายใหม่ที่มีหมายเรียกไปก็ไปรับทราบข้อกล่าวหา แล้วก็ปล่อยตัวกลับ นะครับเพราะว่ายังมีเวลาในการที่ผมจะต้องมีนำพยานหลักฐานอย่างที่ผมบอกทุกครั้ง
ค่ะ
คือวันนี้ตำรวจกล่าวหา ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาก็มีหน้าที่จะต้องนำพยานบุคคลพยานเอกสารต่างๆไปยื่นตำรวจ
อืม
เขาก็เลยเปิดโอกาสให้เราในการไปแสดงหลักฐานก่อนแล้วถึงใช้ดุลพินิจ นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆมาถึงปุ๊บปุ๊บเอาติดคุกไม่ใช่
อืม
วันนี้ยังไม่ได้บอกว่าช่างพงผิดนะ
อืม
ลุงพลยังไม่ได้ผิดนะ
ค่ะ
เป็นการกล่าวหาซึ่งระบบกฎหมายบ้านเราคือระบบกล่าวหา เมื่อกล่าวหามาก่อนปุ๊บ ลุงพลมีหน้าที่ต้องชี้แจง ช่างพงหรืออาจจะมียูทูบเบอร์อีกหลายคนที่อาจจะมีข่าวว่าอาจจะต้องถูกหมายเรียกไปก็ไป
ค่ะ
ผมยินดีเป็นทนายให้ในราคานั่นแหละ ไปคนไปตั้งฉายาทนาย9 บาทอะไรนั่นนะครับ แล้วก็ไปซึ่ง พนักงานสอบสวนจะใช้เวลาในการสรุปก็คงไม่น่าจะนานมั้งผมว่าอย่างนี้นะ
อ่า
ถ้ามีความเห็นสั่งฟ้องก็ต้องส่งตัวอัยการต่ออัยการอาจจะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องก็ได้หรืออาจจะสั่งสอบเพิ่มก็ได้ แต่เท่าที่ดูทางเจ้าที่ตำรวจวันนั้นแล้วเนี่ยให้ความเป็นธรรมดีเยี่ยม
ค่ะ
นะครับผมเห็นท่านผู้การลงมาสั่งการด้วยตนเองดูแลความเรียบร้อยก็รู้สึกดี แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกทุกท่านก็คือผมได้ขอยื่นหนังสือไปแล้ว ในการขอโอน การทำงานทุกอย่างให้กลับมาที่กกตูม นะครับเพราะว่า อย่างที่เราเห็นนะครับหนึ่งภาวะโควิดเริ่มกระจายรุนแรงขึ้น อะไรนะ การเดินทางก็ลำบาก
ค่ะ
นะลำบากมากเลยแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูง และส่วนใหญ่พยานของเราเอ่ย หรือ อะไรหลักฐานอยู่ที่นี่
ค่ะ
ก็เลยขอความอนุเคราะห์ไปในการยื่นหนังสือว่าให้ถ้าหากจะมีการสอบสวน เพิ่มเติมหรือจะแจ้งอะไรก็ตามให้กลับมาที่กกตูม ในทางกฎหมายปตสเป็นเจ้าของเรื่อง ในทางปฏิบัติให้กลับมาปฏิบัติที่กกตูม
อืม
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเพราะท่านผู้การได้ให้แนวทางลักษณะว่าอย่าเดือดร้อนเกินควร นะครับแค่นั้นเอง
หมายความว่าก็คือ ให้พนักงานสอบสวนสอนอ
หากจะมีผู้ต้องหาเพิ่มเติม ก็สอบที่กกตูม
อืม อืม
หรือเราจะมีพยานอะไรไปสอบก็สอบที่กกตูม
อืม
โดยปตสอาจจะส่งพนักงานสอบสวนขึ้นมาก็ได้
อ่า
หรืออาจจะเป็นพนักงานสอบสวนมอบหมายจากกกตูมสอบก็ได้
ค่ะ
นะแต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะส่งร้อยเวรขึ้นมาเอง
ค่ะ
นะครับร้อยเวรขึ้นมาเอง แล้วก็อื่นๆ คดีตอนนี้เห็นบอกเลื่อนไป นะฮะเลื่อนไปช่วงหนึ่งเพราะว่า เขากำลัง เหมือนกับประมวลเรื่องดูก่อนว่า มีใครเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ย
อันนี้คือในส่วนของคดีตัดไม้อะนะคะ
คดีทั้งหมดเนี่ยตัดไม้เนี่ยนะครับนะฮะที่ป.ท.ส.รับ
อืม ค่ะ
นะครับ
อ่า
ส่วนคดีอื่นอย่างที่ผมเคยแถลงไปแล้วเช่นคดีของป้าแตนก็สั่งไม่ฟ้องไปแล้ว ก็อยากให้ทางใช้สื่อตรงนี้ในการบอกไปด้วยว่าที่จำได้นะครับทุกท่านก็จำได้นะเรื่องที่แจ้งความเท็จอ่ะ
อ่า
ก็อัยการท่านก็สั่งไม่ฟ้องไปแล้วนะครับได้ยินข่าวมาอย่างนั้น
อืม
ก็เดี๋ยวพิจารณากันอีกทีหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม
อื่นๆน้องอยากทราบเรื่องอะไรครับ
พี่ทนายคะวันนั้นขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าในส่วนของพยานหลักฐานต่างๆที่เรานำมาให้กับพนักงานสอบสวนของป.ท.ส.เนี่ยเป็นในส่วนไหนยังไงบ้าง
ผมยังไม่ได้นำพยานหลักฐานเข้าไป ยังครับ
อืมอ๋อยังไม่ได้เอาไป
เพราะว่าวันนั้นไปแค่ไปรับตัว
ค่ะ
นะครับผมก็เลยขอนัดเขาว่าไม่น่าจะเกินวันที่4 พฤษภา
อ่า
จะขอสอบปากคำในการนำพยานหลักฐานเข้าไป
อื
นะครับเพราะวันนั้นเรายังไม่รู้ว่าช่างพงจะโดนอะไรอะไรเงี้ยครับ
ม ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่า
ซึ่ง4 พฤษภาคมก็ยังเป็นอย่างที่พี่ทนายบอกว่าอาจจะขอให้มาดำเนินการที่สภ.กกตูมอย่างเงี้ย
คือหมายถึงว่าเขาให้เวลาผม เขาให้เวลาผมว่า
อ่า
จะอะไรก็ตามอย่าเลย4
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวถือสำนวนไม่นานเกินไป
อื
ก็เป็นระเบียบของทางตำรวจเขา
ม ค่ะ
นะครับแล้วก็ ให้ยึดหลักเจตนาเป็นอย่างเป็นที่ตั้งก่อนว่าเจตนากันหรือไม่
อืม
นะครับนะ
อืม ตอนนี้มีคดีไหนที่ถึงชั้นพนักงานอัยการหรือยังคะพี่คดีไม้มาฆ่าแท้
ก็วันที่ 22 นี้22นี่
อ่า
22เนี่ยครับทำร้ายร่างกายกับ ทำร้ายร่างกายกับไอ้มะค่าแต้โอเคที่แม่โสระพีใช่ไหม
อ่า ค่ะ
นั่นแหละ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกแหละครับผมก็ให้ความเห็นลุงพลไปแล้ว
มาถึง22นี้ส่งศาลหรือว่า
น่าจะส่งสารนะคิดว่าน่าจะนะครับแต่ผมก็ไม่อยากไปเดา
น่าจะส่ง อืม
ท่านอัยการมากนัก
ค่ะ
ถ้าท่านมองว่าช่วงโควิดท่านอาจจะเลื่อนอีกก็ได้
อืม
เนี่ยผมก็ไม่รู้แต่คิดว่าคดีนี้ไม่มีความซับซ้อน อย่างที่ผมเรียนได้ทราบครับลุงพลเองก็เป็นคนมีอารมณ์นะเป็นมนุษย์ ไอการไปเขย่าตัวเขาหรือไปตีหลังเขาสองสามทีที่เราเห็นในภาพเนี่ย ถึงแม้จะไม่เป็นอันตรายแก่กายแต่มันเป็นอันตรายแก่จิตใจได้มันก็สามารถเป็นความผิดได้
อืม
นะครับส่วนความเห็นเรื่องของ อะไรนะชิงทรงชิงทรัพย์ก็เป็นเรื่องของอัยการท่านไป
อืม
ผมไม่ก้าวล่วง
อืม
นะครับไม่ก้าวล่วงนั่นเอง
แนวทางในเรื่องของคดีทำร้ายร่างกายพี่ยังแนะนำให้ลูกความดำเนินการในแบบเดิมไหม
ก็ มัน ก็น่าจะสารภาพนะผมคิดอย่างนี้ว่า
ค่ะ
หนึ่งจริงๆน้องฟ้าเองเขาก็ถูกเขย่าอย่างนี้มันจริง
ค่ะ
แค่เขาเกิดความไม่สบายใจก็ถือว่า ไปละเมิดเขาแล้ว
ค่ะ
นะครับจริงอยู่น้องฟ้าไม่ได้บาดเจ็บหรอกนะครับ
อืม
น้องฟ้าเองไม่ได้บาดเจ็บอะไรที่ถึงขนาดที่ว่าเป็นเข้าข่ายแบบทำร้ายร่างกายจนเป็นรูปธรรมอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
แต่กฎหมายมันเขียนอยู่แล้วครับว่าแม้แต่เป็นอันตรายแก่จิตใจ
อืม
ก็เข้าข่ายได้
อืม
ก็อะไรที่มันผิดก็ควรจะว่าไปตามผิดแต่อะไรที่ไม่ผิดก็ว่ากันไปตามไม่ผิด
ค่ะ อืม
นะฮะ
ตอนนี้ในแต่ละคดีไม่ว่าจะในส่วนของคดีบุกรุกคดีตัดไม้ต่างๆนานามีจุดไหนที่น่ากังวลไหมคะสำหรับลุงพล
ผมมองอย่างนี้ครับว่าคดีตัดไม้เนี่ยหรือคดีอื่นๆเนี่ย
มองกล้อง
มันไม่ใช่คดีที่ร้ายแรงถึงขนาดคล้ายๆยาบ้าหรือว่าคดีฆ่าคนตายอะไรร้ายแรงขนาดนั้น ผมเชื่อว่าในกระบวนการกฎหมายท่านมีเหตุอะไรหลายอย่างที่จะช่วยได้ คือไม่ใช่ว่าช่วยให้พ้นผิดหรืออะไรอย่างนั้นนะ
อ่ะ
สารภาพก็ลดโทษ รอลงอาญาก็ว่าไปเสียค่าปรับก็ว่าไปแต่ถ้าไหนไม่ผิดก็ว่าไม่ผิด
อืม
ซึ่งผมก็ยืนยันกับทางตำรวจไปแล้วในบางประเด็นว่าทางเราไม่ได้ผิด
อืม
ยูทูบเบอร์บางคนไม่ได้ผิด
อืม
เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเป็นความเห็นส่วนตัว
อืมอืม
แต่ก็คือเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนจะสรุปส่งไป นะฮะแค่นั้นเอง
ซึ่งถ้ามองในความเห็นของพี่ในตอนนี้ก็คือก็พร้อมที่จะสู้เต็มที่ในส่วนของคดีเรื่องเกี่ยวกับการบุกรุกการตัดไม้ต่างๆอืม
ครับใช่ใช่ใช่ครับ ตั้งแต่วันแรกที่มารับงานก็คิดถึงเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็ ทำให้ดีที่สุดนะครับทุกท่าน
ค่ะ
นะครับวันนี้มันจะต้องมี
มีแนวทางอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่
ก็มีแนวทางอยู่
ค่ะ
มีแนวทางอยู่ครับ ดูแล้วไม่ก็จะมีอะไรน่ากังวลเห็นไหมครับลุงพลก็ผ่อนคลาย
ค่ะ
นะครับผมอยากให้ทุกคนผ่อนคลายเพราะว่า คืออย่างเนี้ยอย่างบางคนโดนหมายอย่างลุงพี่พงษ์ใช่ไหม <coughs> พี่พงษ์โดนหมายเนี่ยเครียดเพราะว่าอะไรหนึ่ง เป็นชาวบ้านที่ไม่เคยเจอคดีอย่างนี้มาก่อน หลังจากได้รับคำอธิบายไปก็มีความผ่อนคลายลง
ทำไมไม่ใช้ไมค์สมัยก่อน
นะครับ ผมก็อธิบายแล้วผลสุดท้ายของทางคดีเป็นอะไร
ไมค์ตัวนี้มา
อืม
นะครับพี่พงษ์ก็ผ่อนคลายลงแค่นั้นเอง
ถอดมาถอดมาก่อน
อืม
ใครโดนคดีแล้วไม่กังวลบ้างครับกังวล
ถอดมา
คดีเล็กคดีน้อยขนาดโดนตำรวจจับไอ้ความเร็วยังมือสั่นเลยบางคน ใช่ไหมฮะบางทียังไม่ได้ทำผิดอะไรหรอกเพราะตำรวจบกสั่นไว้ก่อน นะครับเพราะว่ากลัวด้วยความกลัวแบบเป็นชาวบ้านแต่พอตำรวจแค่ตรวจธรรมดาปล่อยกลับไปอ้าวไม่มีอะไรนี่แล้วเรากลัวตื่นเต้นไปก่อนแล้ว
ค่ะ
นะครับน้องแนนนั่งบนก็ได้เอา
อืม ประมาณนี้เนาะพี่เรื่องคดี
อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
กล่องดำใช่ไหม
เออเออกองดำ
มีคนถามผมถึงกล่องดำ
อืม
เรียนตามตรงนะจริงๆกล่องดำผมก็ยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ
อืมอืม
ไม่เคยพูดเลยตั้งแต่วันแรกแต่ ผมก็บอกว่ามีสายข่าวเขาก็ส่งข่าวมาว่าเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
อะไรผมลองทรง แต่ว่าคนทรงเดียวกับผมทำไมมันกังวลจังอ่ะ
อืม
คือผมก็ไม่เข้าใจผมบอกลองทรงเป็นผู้ชายอายุ20 กว่าๆ
ค่ะ
ทำงานน่าสนใจนะที่ผมพูดอย่างเงี้ยผมจำได้อยู่ประมาณนี้
อืม ค่ะ
แต่มีคนกังวล
อืม
คือวันนี้เนี่ยผมก็ตอบไม่ได้หรอกว่า หมายถึงว่าตอบไม่ได้แบบ 100% ชัดเจน ว่าไอคนที่เป็นเจ้าของซิมชื่อนามสกุลที่อยู่ลงทะเบียนเมื่อไหร่ผมไม่รู้
อืม
เป็นหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
อืม
สอง ผมถามผู้เชี่ยวชาญไปแล้วเขาบอกว่ามันจะมีรายการการโทรเข้า เวลาจะดักฟังกล่องตัวนี้จะต้องมีการโทรเข้ามาที่ซิมตัวนี้
อืม
ผมก็เช็คมันทั้งหมด
อืม อืม
ไม่ว่าโทรตั้งแต่วันไหนเวลาไหนเวลานอนไหนเอามันทั้งหมด
ค่ะ
นะฮะ พอเจอปุ๊บพวกนั้นแหละครับคือผู้ต้องหา
อืม
อันนั้นแหละครับคือผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับที่โทรเข้ามา
อืมอืม
นะครับแค่นั้นเองโดยหลักการคือรอตำรวจเช็คก่อน
ค่ะ
ว่าเอ้ยสมเกียรติมีไอ้กอไอ้ขอไอ้คอไอ้งอนะ
อืมอืมอืม
ผู้กล่าวหาก็คือผม
อืม
ก็กล่าวหาไป คุณก็ไปพิสูจน์ไปตอบศาลเอา นะครับผมไม่รู้ครับว่าซิมนี้เป็นชื่อผมได้ยังไงเป็นระบบนี้ผมไม่รู้ว่าใครไปเอาไปตอบศาล
อืม อืมอืม
ไปตอบตำรวจ
อื
นะครับ
ม
เวลาเราจะซื้อซิมโทรศัพท์ผมก็บอกเสมอเสมอว่าเขาจะต้องถ่ายรูปเราไว้ถูกต้องไหมครับ
อืม
โดยเฉพาะระบบเติมเงินตามเซเว่นหรือตามศูนย์
อืม
ถ่ายรูปเราไว้แน่นอนถ้าไม่ได้บัตรคุณไปจริงๆไม่มีทางลงทะเบียน
แย่มากเลย
นะฮะ
พี่หมายความว่าก็คือคดีนี้ยังอยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวน
ก็ตอนนี้ตำรวจเขาส่งหนังสือไป AS แล้ว AIS แล้วนะครับแล้วก็
อ่า อ่า
รอตอบ
อ่า
กลับมาเห็นเขาแจ้งเดิมทีเขาแจ้งผมว่า15วัน
อืม
เจอภาวะโควิดอาจจะเลื่อนสักหน่อยผมก็ไม่รีบ
อืมจริงๆมันจะครบ15 วันวันไหนอะคะพี่
เองก็วันนั้นแจ้งวันที่อะไหรจำไม่ได้แล้ว นะ
อืม
ก็ราวๆนี้แหละครับใกล้ๆนี่แหละครับแต่ว่า
แต่ก็คือถ้าเจเอแจ้งกลับมาปุ๊บเราถึงจะเข้าไปร้องทุกข์
ไม่ใช่คือยืนยันตัว
อ่า
ตอนนี้แจ้งความแล้ว
อ่า
แต่หมายถึงว่ายืนยันตัวไปให้ชัดเจน เพราะถ้าเกิดผมบอกซีซัวไปมั่วๆไปในกอในขอแล้วเกิดไม่ใช่ขึ้นมาผมต้องรับผิดชอบนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นผมจะรอจดหมายยืนยันตัวยืนยันหมายเลขที่โทรศัพท์โทรกลับมา
ค่ะ
ถ้าได้บุคคลเหล่านั้นเพราะเขาขอไปหมดแล้ว
อ่า
รายการเบอร์โทรที่โทรเข้ามาชื่อนามสกุลที่อยู่
ค่ะ
รายการเบอร์โทรเข้ามาวันเวลานอนทั้งหมด
อืม
ก็ยืนยันไปตามนะมี100ก็100 มี50ก็50มี 10ก็10
อื มอ๋อแล้วเราค่อยเข้าไปยืนยันข้อมูลกับตำรวจว่าเป็นคนนี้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 
ถูกต้องใครโทรเข้ามาบ้าง
อ่า อืม
นะครับแล้วผมก็ได้ก็มีพูดทำนองเหมือนกับคล้ายๆว่าก็คือเปิดช่อง
ค่ะ
ไอ้เจ้าของซิม
อืม
ถ้าอยากจะมาเป็นพยานก็มาเนอะผมก็ไม่ว่าอะไร
ให้มาแสดงตัว
ก็มาแสดงตัว
ค่ะ
นี่ผมก็รออยู่ว่าใครจะปิดซิม
อื
นะมันคงปิดไม่ได้ปิดลงมาโดนเลย
ม อืม
ใช่ไหมฮะคงไม่มีใคร
อืม
ฉลาดน้อยไปปิดซิมมั้งในขณะนี้ผมก็รออยู่แค่นั้นเอง
ค่ะ อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องกล่องดำตรงนี้นะบอกตรงๆครับตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่า
ใคร
ใครเพราะฉะนั้นอย่าด่าผมเลยครับ
อืม
ถึงด่าผมเดี๋ยวคุณความดันขึ้นเนอะ อย่าไปด่าเลยครับแล้วผมก็บอกตรงๆแล้วว่าเป็นผู้ชาย
อืม ค่ะ
ลองทรง เนี่ยพวกลองทรงน่าจะหวั่นไหวหน่อย
อืม
นะครับเนี่ยพวกลองทรงน่าจะหวั่นไหวหน่อยแต่อย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยไม่ต้องไปหวั่นไหวอะ
<laughs>
ขนาดพี่รัชพลยังบอก ฉันรอดแล้ว เพราะฉันไม่ใช่ลองทรง อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
อืม
การทำงานของทนายบางทีมันก็อาจจะมี เรียกว่าลูกล่อลูกชนนิดหน่อย
ค่ะ
นะเวลาทุกท่านทำงานนักข่าวก็มีลูกล่อลูกชนในการถามข่าวเป็นเรื่องปกติ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดตรงนั้นเป็นหลัก
อืม
นะครับเห็นไหมพี่รัชพลจะเป็นคนนิ่มนวล ทนายตั้มอาจจะผมอาจจะคล้ายๆเขาหน่อยคือ
ค่ะ
ลูกล่อลูกชนในการพูดชงชางหน่อย
อ่า
คุณออ่างอาจจะเป็นอีกลูกหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็ว่าไป
อืม
เพราะฉะนั้นสุดท้ายให้รอฟังเอกสาร เอกสารมันจะไม่หลอก แน่นอนมันมีการตรวจสอบมาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม
และเรื่องนี้ผมก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญไปแล้ว ว่า เราจะตรวจสอบได้อย่างไรว่าใครเป็นคนดักฟังเขาก็บอกแล้วว่าอย่างนี้
ก็คือตามระบบกลไกของไอ้เครื่องนี้มันอืม
มันแน่นอนคือของอย่างนี้มันจะเป็นเพียงแค่ตัวรับ
ค่ะ
เพราะนั้นผมอยากรู้อะไรอยู่ในนี้ผมต้องพูดเข้ามา
อืมอืม
โชว์ทันที
อืม
เพราะนั้นไอ้คนที่หนาวๆคือคนที่โทรมากกว่ามั้ง
อืม อืม
คุณไปตอบศาลสิ ไม่ใช่หน้าที่ผมผมกล่าวหาลูกเดียว
ค่ะ
นะครับว่าเนี่ย
อืม
มีพวกเนี้ยไอ้เบอร์โทรเหล่านี้ที่โทรเข้ามาดักฟังครับเจ้าของซิมคือไอ้ตัวเนี้ยครับ
อืมอืมอืม
สุดท้ายคุณไปตอบศาลหนูไม่รู้หนูโทรผิดก็เรื่องของคุณ
อืม
เรื่องของคุณครับ
ค่ะ
ศาลท่านก็มีดุลพินิจของท่านเอง
อืมอืม
นะครับโดยเฉพาะไอ้คนเจ้าของซิมเนี่ย ผมไม่รู้ครับสมมติน้องแนนก็ได้สมมติเฉยๆบัตรแนนไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงลายเซ็น
อ่า อ
หน้าแนนไปอืยู่หน้ากล้องได้ไง
ม ค่ะ
ผมไม่รู้ครับศาลที่เคารพติดตารางครับ
อืม
คำว่าไม่รู้โดดๆไม่ได้
อืมอืมอืม
การโทรเข้ามา โดยเปล่าๆไม่ได้
ค่ะ
ถูกไหมครับ มันจะเป็นการสืบสาวเราเรื่องของทางตำรวจเข้าไปเองไม่เกี่ยวกับผม
อืม
ผมมีแค่ตั้งเรื่อง
อืม
สุดท้ายก็เป็นเรื่องของตำรวจ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นที่เวลาผมพูดอะไรออกไปบางอย่างเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะไปรู้สึกไปร้อนตัวหรือไม่สบายใจสิ่งที่พูดและย้ำเลยนะครับไม่เกี่ยวกับคดีที่ลุงพลไปถูกแจ้งความหมิ่นประมาท
อืม
เกี่ยวกับเรื่องไอ้กล่องแบบนี้ คนละเรื่อง
อืม
กันไม่เกี่ยว
อืมอืม
นะครับแล้วก็ คดีนั้นผมก็พาไปให้ปากคำ แล้วก็ดูตำรวจจะใช้ดุลพินิจอย่างไรหมิ่นประมาทอย่างไร
อืม อืม
สมมุติเหมือนกันทางนี้ตำรวจบอกสั่งไม่ฟ้องอัยการบอกสั่งไม่ฟ้องอ้าวใครแจ้งความเท็จก็มาว่ากัน
อืม
ก็เหมือนกับคดีที่เราดูผมพูดเสมอๆว่าการแจ้งความไม่ใช่การแจ้งเล่นๆนะ
อืมอืม
เพราะมันเป็นการแจ้งต่อเจ้าพนักงานของรัฐผู้มีอำนาจหน้าที่
ค่ะ
เมื่อคุณแจ้งความไปแล้วคุณต้องรับผิดชอบ
อืม
จำได้ไหมครับผมคุยกับคุณอัจฉริยะเสมอๆ
อืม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 
แม้แต่วันนั้นที่วัดด่านพระอินทร์
ค่ะ
นักข่าวได้ยิน พี่ครับ ถ้าทำอะไรไปต้องรับผิดชอบนะ
อืม
พูดเสมอครับ อาจจะเป็นคนพูดทนายขู่หรือเปล่าไม่ได้ขู่พูดกระบวนการ ของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นให้ฟังเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
เรื่องกล่องปล่อยเป็นหน้าที่ตำรวจเลยครับอย่าไปเดาเลยครับหยุดเดา
โอเค
นะครับให้เขาทำหน้าที่หนังสือออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวได้รู้
อ่าอ่าอ่า
มีคนถามผมที่หน้าปตส
ค่ะ
รู้หรือยังเดี๋ยวก็ได้รู้ คือผมไม่รู้ตอนนี้หรอกแต่เดี๋ยวก็ได้รู้ ผมไม่เชื่อหรอกอยู่ดีๆซิมจะโดดออกมาได้ง่ายๆผมไม่เชื่อหรอกไอ้กล่องอย่างเงี้ยมันอยู่ๆมันจะมาได้ง่ายๆนะครับเพราะผมก็ประสานงานไปที่ปอท.ด้วย
อืม
นะครับอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ประสานนี่คือให้ปอทช่วยตรวจสอบ
นะครับ ช่วยดูอีกทีว่าไอ้กล่องพวกนี้ใครเป็นคนสั่งซื้อหรืออะไรยังไงมามันต้องมีระบบของมันอยู่
อื ม ค่ะ
มันมีบาร์โค้ดมันอยู่
อ่า
ผู้นำเข้า จะเป็น ร้านในเถื่อนไม่เถื่อนไม่รู้แต่มีผู้นำเข้า
ค่ะ
ก็ว่ากันไป
อืม
นะครับ โทษจำคุกไม่เกิน5 ปี นะครับก็ว่ากันไป นะครับใจจริงผมก็คิดอยู่ว่าถ้ามันมีการดักฟังหลายครั้งก็หลายกรรมแค่นั้นเอง
อืม
นะครับต่างกรรมต่างวาระแค่นั้นเองตามกฎหมายไป
ต่างกรรมต่างวาระ
ที่ทนายสม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลนะครับรอตำรวจทุกท่านให้รอตำรวจ อ่ะ
ขอถามว่ามีลายนิ้วมือแฝงในตัวกล่องไหมครับ
คงจะไม่เหลือแล้วครับจับกันไปจับกันมานะครับ
อืม
แล้วก็มีหลายคนก็บอกว่ากล่องนี้ น่าจะมาตั้งแต่นู่นรถเจ้าของรถเก่า
ค่ะ
แล้วทำไมวันนั้นที่กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจเช็คทำไมไม่เจอ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
และย้ำนะครับไม่ใช่ปี62นะครับปี63นะครับ
อืม
แล้วก็เบอร์ตรงกันเลยด้วยบอกให้
อืม
นะครับผมก็ทำหน้าที่ครับน้อง
ค่ะ
เหมือนกับน้องทำหน้าที่
อืม
ผมก็ทำหน้าที่ของผม สุดท้ายทัวร์จะด่าจะลุมก็ด่าไปว่ามันจะเริ่มชินแล้วมั้ง ก็ชินแล้วไม่รู้จะทำไงครับ
อืม
แจกภาพนะครับทุกท่านยืนเป็นพยานนะครับเมื่อกี้ภาพแจกนะครับ ผมไม่ได้ขายใครนะครับผมแจก
อ๋อ
ภาพองค์ที่ปรากฏการณ์ธรรมชาติผมแจกไปหมดแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีการคิดมูลค่าใดๆทั้งสิ้นของผมไม่เกี่ยวผมเอาเงินส่วนตัวผม
อืม
สั่งพิมพ์สั่งอะไรแจกเพราะผมเห็นว่ามันเป็นภาพดี
อืม
นะครับแล้วก็ทุกคนน่าจะเอาไว้ดู
อืม
ท้องฟ้ากว้างใหญ่ทำไมต้องมาเกิดที่ตรงนี้ล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมประเทศโลกเรานี้มันมีทั้งอเมริกายุโรปเยอะแยะทำไมต้องมาเกิดตรงนี้ล่ะแค่นั้นเองไม่มีอะไร นะครับ
หนูขอถ่ายอินเสิร์ตหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้นะมีอะไรจะถามอีกไหมครับมีไหมครับ
หนูหมด พี่ติเป็นไร พี่ติมีไหม
ไม่มีนะ YouTube ไม่มีใครถามนะ โอเคครับงั้นขออนุญาตนะครับขอบคุณนะฮะ
อ่าขอบคุณค่ะ อ่า
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ